Cause I got
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม The Estate Chanel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนั้นไปชมทาวน์เฮาส์สองชั้น หมู่บ้านพฤกษา เจ็ด ฟังก์ชันเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบห้า ตารางวา สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงใหญ่และ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ สามารถจอดรถได้ สองถึงสาม คันเลยทีเดียว ไปติดตามชมภายในบ้านกันเลยครับ ตามมากันเลย
You in my, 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 my mind. Babe, I want you to let me get you the sunlight. And I will never gonna make you cry. You know I'm gonna be there by your side. 'Cause I got you in my, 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 my mind. You are the one, yeah, you know I'm still trying to get to your heart. I want, I want,
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ภายในบ้านใหญ่กว้างและสวยงามมากเลยใช่ไหมครับ ถ้าสนใจไงติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์แปดสี่ หนึ่งสี่สอง สามห้าสี่สอง คุณนี และ ศูนย์เก้าสอง สี่เก้าแปด เจ็ดเก้าสามหก คุณเป้นะครับ วันนี้พวกเรา The Estate Agency ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Cause I got you in my, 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 my mind.